เส้นทางจากอำเภอเทพสถิต ไปอำเภอลำสนธินะครับจะผ่านภูเขานะครับ เส้นทางลักษณะเส้นทางมีโค้งแล้วก็ขึ้นลงเขานะครับ แต่ว่าวิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ ครับ เส้นทางบนไหล่เขานะครับสวยงามมากเลยนะครับเส้นทางนี้ แต่ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเป็นทางลาดชันแล้วก็มีทางโค้ง ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีวันหยุดเหลือนะครับ หลังจากกลับจาก ไทรทองและป่าหินงาม ผมว่าจะไปแคมปิ้งที่บริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ หรือไม่ก็ ไปซ้ำรอยที่เขาพญาเดินธงนะครับจังหวัดลพบุรีนะฮะ อันนี้ยังไม่แน่เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะไปที่ไหนนะครับ ถ้าเขาพญาเดินธงก็คือ EP แรกที่ผมไปอ่ะก็คือตอนนั้น ยังไม่ได้ไมโครโฟนนะครับเสียงลมจะอื้ออึงมากอาจจะไปถ่ายเก็บซ่อมตรงนั้นก็ได้หรือ ไม่อย่างนั้นนะครับก็ไปตรง ลานกางเต็นท์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไม่ใช่ของเขื่อนเลยนะมันเป็นลานกางเต็นท์ฝั่งจังหวัดสระบุรีนะครับ มีอยู่2ที่ให้เลือกก็คือตรงบ้านมะนาวหวานกับ หน่วยพิทักษ์ป่าท่าลิศนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่าตรงไหนที่จะเหมาะสำหรับการแคมป์คืนนี้นะครับ เดินทางยาวๆครับ ดูวิวทิวทัศน์นะครับสวยงามมากนะครับ จริงๆทางขึ้นเขาลงเขาตรงนี้ก็ไม่ได้ อันตรายนะ วิ่งได้สบายๆเลยแล้วก็ระยะทางก็ไม่ไกลนะครับมาเส้นนี้โอเคมากเลยนะครับ เส้นทางดีมากนะครับทางเรียบ วิ่งสบายครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วได้นะครับ ตอนนี้ผมมาถึงแยกที่จะตัดซ้ายออกไปทางอำเภอมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายตรงแยกหน้านะครับที่ไฟเขียวไฟแดงตรงนั้นนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านมะนาวหวานนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ครับถ้าตรงไปจะเข้าชัยบาดาลนะครับผมจะไม่เข้าชัยบาดาลแล้ววันนี้ไปมวกเหล็กดีกว่า วิ่งบนถนนหมายเลข2272นะครับเลี้ยวซ้าย ครับมาจากลำสนธิเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าถนนหมายเลข2272นะครับ สู่อำเภอวังม่วงนะครับจังหวัดสระบุรีประมาณ56กิโลนะครับ เดินทางกันยาวๆครับ ใกล้จะถึงแยก มะนาวหวานแล้วนะครับ เดี๋ยวติดไฟแดงตรงนี้ผมจะเลี้ยวขวาเข้าไปที่บ้านมะนาวหวานนะครับ จากแยกนี้ครับเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ 4.8 กิโลก็คือเกือบๆ5 กิโลนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับที่บ้านมะนาวหวานมีอะไรครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านมะนาวหวานแล้วนะครับ ตรงนู้นเห็นน้ำริบๆนั่นก็คือ บริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เนี่ยครับน้ำเต็มเลยนะครับ ตรงนี้คือบริเวณ อ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางลงก่อนนะครับจะลงไปใกล้ๆ ไม่รู้ลงตรงไหนได้บ้าง เจอทางลงแล้วครับขวามือนะฮะ น่าจะลงตรงนี้นะครับ จะมีซุ้มสำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับ มื้อกลางวันผมได้แล้วเดี๋ยวผมคง ได้ตรงนี้ เห็นสะพานตรงนู้นไหมครับนั่นคือสะพานผุด นะครับ สะพานนี้สร้างมาก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอมีการสร้างเขื่อนเสร็จเนี่ย น้ำก็ท่วมทำให้กลายเป็นสะพานผุดตอนหน้าน้ำก็จะไม่เจอนะครับสะพานนี้ มันจะท่วมสะพานนี้ไปหมดเลยแต่ถ้าเกิด ช่วงหน้าแล้งนะครับ สะพานตรงนี้ก็จะผุดออกมาก็คือเป็น signature ของบ้านมะนาวหวานนะครับ ผมจะลงไปหาอะไรทานดีกว่า ตรงนี้ อันนี้คือทะเลน้ำจืดบ้านมะนาวหวานนะครับ จืดได้ใจมากทะเล พี่ถ้านั่งซุ้มนี่สั่งอาหารตรงนี้เลยใช่ไหม
ก็คือนั่งเนี่ยค่ะ50 บาทนะคะ แล้วก็สามารถซื้ออาหาร
ค่าอะไรนะ
ค่านั่ง50 บาท
ครับนั่งได้จนถึงเมื่อไหร่ ได้ตลอดเลยใช่ไหม50 บาท
ทั้งคืนเลยค่ะเหมาคืนเลยค่ะ
มีห้องน้ำไหมพี่อะตรงเนี้ยมีใช่ไหม ห้องน้ำมีไหม
ห้องน้ำเราต้องใช้อบต ที่อบตค่ะ
หรอ ไม่แน่อาจจะกางเต็นท์ตรงนี้เลยก็ได้
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมนั่งซุ้มก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีพี่
ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้มีน้ำอ้อยเย็นๆนะคะร้อนๆมาเหนื่อย
เดี๋ยวผมเดินมาสั่งดีกว่าไปขอไปนั่ง เก็บของแป๊บนึงครับ ขอบคุณมากครับ ซุ้มนี้ดีกว่าน่าจะมั่นคง มาถึงแล้วครับ ทะเลน้ำจืดบ้านมะนาวหวานนะ วันนี้ผม นั่งซุ้มนะครับ ซุ้มละ50 บาทนะครับ ติด น้ำเลยเนี่ยเป็นน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เห็นตรงนู้นไหมครับตรงนู้นคือสะพานผุดนะฮะ ที่ดังๆของที่นี่นะครับ มีบริการให้เช่าเรือนะครับถ้าเขาเช่าเรือขึ้นไปชมสะพานเนี่ย เที่ยวละ500 บาทนะครับ แต่วันนี้ผมคงยังไม่ไปครับ เพราะมาคนเดียว เดี๋ยวรอกวนก่อนนะ ผมอาจจะต้องมาซ้ำที่นี่แน่นอน นะครับเพราะบรรยากาศมันดีมากนะครับเนี่ยตรงนี้มีลาน มีเรือจอดให้บริการนะครับสำหรับไปสะพานผุดตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นอันซีนนะครับที่บ้านมะนาวหวานนะฮะ แนะนำรีวิวนิดนึงตรงนี้เป็นสถานที่กางเต็นท์ สามารถกางได้หมดเลยนะครับตรงนี้ยาวๆเนี่ยกางได้หมดเลย มีห้องน้ำนะครับไปขอเข้าที่อบต.นะครับ บ้านมะนาวหวานมีร้านขายของอยู่นะครับขายอาหารแล้วก็สั่งทานได้นะครับ ซุ้มตรงนี้ ที่ผมนั่งเนี่ย ก็คือ50 บาทนั่งได้ทั้งวันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ ระหว่างทางวันนี้นะครับที่บ้านมะนาวหวานนะฮะ แวะทานข้าวแป๊บนึงนะครับวันนี้ทานง่ายๆส้มตำนะครับ อาหารธรรมดา แต่ไม่ธรรมดานะครับ ดูนู่นครับ วิวสะพานผุดนะฮะ ครับ มีคนจะไปสะพานผุดนะฮะ นี้ก็คือเขาจ้างเรือเรือก็มารับแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาไปสะพานผุดกันนะฮะ ที่นี่มี ชูชีพให้ใส่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกนะฮะ มาเล่นน้ำกันได้นะครับ เนี่ยครับ เรือเขาจะพาไปสะพานผุด เดี๋ยวตามไปดูครับ มาแล้วครับ นู่นนะครับสะพานผุดอยู่นู่นเดี๋ยวเรือเขาจะพาไปนู่น เที่ยวละ500 บาทครับไปกลับ แต่เหมือนฝั่งนู้นนะครับ ฝนกำลังตกนะครับ ไม่รู้เดี๋ยวเราจะเจอฝนไหม ต้องลุ้นกันครับแต่ว่าตะกี้มันมีเสียงฟ้าร้องมา ระยะหนึ่งละ วันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะนอนที่ไหน ดูของสิครับ เอาของลง ไว้ซุ้มแล้ว ยังไม่รู้จะไปยังไงต่อนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ไปนู่นแล้วครับเรือ ตอนนี้เวลาเย็นนะครับ มีเจ็ตสกีด้วยนะครับตอนนี้ มี banana boat ด้วยนะครับ เหมือนทะเลจริงๆแต่ตรงนี้มันเป็น อ่างบนเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ บริเวณบ้านมะนาวหวานนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะฮะ มี เจ็ตสกีพร้อม banana boat นะครับ ท่าทางจะสนุกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะไปลาก banana boat แล้วนะครับ ตอนเย็นนะครับ ประมาณ 5 โมงนะครับ ที่ บ้านมะนาวหวาน เหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ banana boat กำลังไปแล้ว มีเจ็ตสกีกำลังลากไปนะ ดวงอาทิตย์สะท้อนผิวน้ำ ระยิบระยับสวยงามมากนะครับ เย็นนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะ เอายังไงนะ <laughs> เนี่ยครับ ของผมวันนี้ ตกลงผมจะทำยังไงกับตัวเองนะ <laughs> ผมยังไม่รู้เลย อาจจะนอนตรงนี้ครับคืนนี้ เพราะให้เกียรติขี่ต่อแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับนะฮะ เดี๋ยวเย็นๆหน่อยค่อยมาจัดที่หลับที่นอนอีกทีนะครับ ป้าเจ้าของแคร่เนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรหนู <laughs> นอนได้ทั้งคืนแหละถ้าฝนไม่ตกนอนได้เลยถ้าฝนตกมันจะสาดหน่อยนะอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้เขาบอกนะ น้ำเนิ้มเนี่ยก็อาบที่อบต.นะครับตรงนู้นนะครับอบต.จะอยู่ตรงนู้นนะครับอบต.มะนาวหวานนะ ห้องน้ำห้องท่าถ้าปวดหนักก็ไปอบต.อาบน้ำก็ไปอบต.นะครับ เพราะแถวนี้ไม่มีนะครับห้องน้ำ เป็นลานโล่งๆนะฮะ แต่ได้ฟิลดิบๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบธรรมชาติแบบดิบๆนะครับ ที่นี่ ดีมากครับ กลางวันจะร้อนนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นที่โล่ง แต่พอเย็นมาบรรยากาศมันได้ feel มากนะครับ เห็นนะครับเขาไปเล่น banana boat กันละสกูตเตอร์กำลังลากไปแล้ว banana boat นะฮะ เหมือนอยู่ทะเลจริงๆครับแต่ตรงนี้มันเป็นน้ำจืดนะ โอ้บรรยากาศแสงอาทิตย์สะท้อนพื้นน้ำ สวยงามมากจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า เขาเอามาเองหรือว่า เขามี บานาน่าโบ๊ทให้บริการนะครับอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ กำลังสวยเลย น้องหมาที่นี่แปลกนะ เขาชอบน้ำนะสงสัยจะร้อน ดูสิ <laughs> เจอน้ำวิ่งลงน้ำ ตัวนี้คงงงนะว่าเขาทำอะไรกัน ได้สอบถามป้าที่เขาขายข้าว ที่นี่นะครับเรื่องบานาน่าโบ๊ทนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เขาเอามาเล่นอย่างเงี้ยกันบ่อยนะฮะเอามาเองนะฮะ ไม่ได้มีให้บริการนะครับ ก็คือนำกันมาเองนะครับมาเล่นกันเองนะฮะ ส่วนเรือตรงนั้นเป็นเรือให้บริการนะครับ ข้ามไปที่สะพานผุดนะครับ คืนนี้ได้บทสรุปแล้วนะครับ สุดท้าย วันนี้คืนนี้ผมก็นอนที่นี่นะฮะ อันนี้เป็นที่นอนผมคืนนี้นะครับ ชิลมากไม่น่าจะมียุงนะครับ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีว่ามียุงไหม ถ้ามีอาจจะต้องกางตัว inner ของเต็นท์ แต่ถ้าไม่มีก็คงจะนอนอย่างนี้เลยนะฮะ ส่วนน้ำเนี่ยถ้าจะอาบเนี่ยก็ผมก็จะไปอาบที่ อบต.ข้างบนนะครับเพราะมีเจ้าที่เข้าเวรอยู่ วันนี้ขอไม่กางเต็นท์นะเพราะมันมีแคร่ ให้นอนป้าเขาบอกว่า นอนได้เลยลูก เราก็จัดเลยนะฮะ บรรยากาศดีมากครับ ให้ดูชิวๆนะครับ ทุ่งหญ้าตรงนี้กว้างใหญ่นะครับ เห็นไหมครับตรงนู้นจะเป็นอบต.นะครับที่มีไฟตรงนู้นนะ เราไปขอเข้าห้องน้ำได้นะฮะ ส่วนไฟไม่มีครับ ไม่เป็นไรไม่จำเป็นอยู่แล้วเพราะเราไม่ต้องใช้อยู่แล้ว นี่ครับที่นอนผมวันนี้ครับ ชิลมากครับ ฟังเสียงเจ็ตสกี เพลินเลย มีน้องนอนเป็นเพื่อนตัวหนึ่ง นะครับ บรรยากาศชิลมากนะฮะ ริม เขื่อนเลย สุดท้ายครับ ตอนแรกว่าจะแวะ พักแป๊บเดียวสุดท้ายวันนี้ผมก็ ไม่ได้ไปไหน คืนนี้คงต้องนอนที่นี่นะฮะ กับบรรยากาศชิลๆของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะ ตอนแรกว่าจะกางเต็นท์แต่ตอนนี้คงอาจจะไม่กางแล้วล่ะเพราะว่าไม่มียุงนะฮะ มีน้องหมาตัวหนึ่งมานอนเฝ้านะฮะ เนี่ยครับ คืนนี้บรรยากาศชิลๆนะครับ อันนี้ขอดิบๆสักคืนนึงนะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนนะครับ พอดีผมโดนฝนไล่นะเนี่ยมันเริ่มตกแล้ว หลังคาเป็นหลังคาจากคาดว่าจะกันฝนไม่ได้นะ เดี๋ยวคงต้องไปข้างหน้าก่อนเพราะว่าอยู่ตรงนี้ฝนถล่มแน่ๆ ตอนแรกอะ ผมดูแล้วอะ ว่า ไม่มีฝนนะช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย มันจะมีฝนประมาณทุ่มหนึ่ง 2-3 ทุ่มจะไม่มีฝนแล้วแต่พอมาเปิดดูอากาศอีกทีอะ 2 ทุ่มกับ3 ทุ่มเริ่มฝนหนักเลยครับทีนี้ต้องรีบจรลีครับขณะนี้ เวลาทุ่มกว่าละจะ2 ทุ่มละถ้าอยู่เดี๋ยว สงสัยโดนฝนถล่มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดตรงนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ คลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้คงต้องปิดอย่างนี้ครับตอนนี้ก่อนเพราะว่า ช้าเดี๋ยวฝนมาแน่นอนนะฮะ ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ